สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนชีวิต รายการที่จะชวนคุณกลับมาฟังเสียงในใจตัวเองอีกครั้ง และวันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องเสน่ห์ของผู้ชาย ไม่ใช่เสน่ห์แบบกล้ามใหญ่ รถแพงหรือเงินในบัญชีเยอะ แต่เป็นเสน่ห์ที่อยู่ในนิสัย เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม แต่สัมผัสได้จากใจ ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ทุกคนอยากได้ แต่คือคนที่ทุกคนรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือนิสัยที่ฝึกได้ทุกวัน นิสัยที่ 1 ฟังอย่างตั้งใจ ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่แค่รอฟังตอบ ในยุคที่ทุกคนพูดพร้อมกัน แต่ไม่มีใครฟังจริง ๆ การฟังกลายเป็นของหายาก และของหายากนี่แหละ คือสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดในโลก เวลาคุณฟังใครสักคนอย่างตั้งใจ ไม่ใช่ฟังผ่านๆเพื่อจะรีบพูดของตัวเอง แต่คุณฟังด้วยหัวใจ เหมือนกำลังรับรู้โลกภายในของเขา คุณจะสังเกตได้เลย สีหน้าเขาจะเปลี่ยน จากแข็งๆกลายเป็นอ่อนโยน จากระแวงกลายเป็นไว้ใจ เพราะคนเราทุกคนโหยหาการถูกเข้าใจ และผู้ชายที่ฟังเป็น คือคนที่ให้พื้นที่ให้คนตรงหน้าได้เป็นตัวเอง ลองถามตัวเองว่า คุณฟังคนที่คุณรักด้วยใจหรือฟังด้วยหู คุณเคยมองตาเขาในขณะที่เขาพูดไหม หรือคุณแค่พยักหน้าในขณะที่ใจคุณอยู่ที่มือถือ เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่คำพูดดีๆ แต่มันอยู่ที่พลังความนิ่งขณะที่คุณฟัง ผู้หญิงไม่ได้อยากได้คำตอบจากคุณเสมอไป แต่เขาอยากรู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้กับเขาไหม และถ้าคุณอยู่ นั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริง นิสัยที่ 2 ภาษากายเปิดกว้าง สื่อสารโดยไม่ต้องพูด บางครั้งร่างกายของคุณพูดก่อนปาก สีหน้า ท่าทาง การยืน การสบตา ทั้งหมดคือภาษากายที่สื่อสารกับโลกโดยไม่เอ่ยคำ คุณลองสังเกตไหม คนที่ยืนตัวตรง ไหล่เปิด ยิ้มบางๆ กับคนที่ก่ออกทำหน้าขรึมมองต่ำ คนสองแบบนี้ให้พลังที่ต่างกันทันที คนแรกให้ความรู้สึกปลอดภัยแต่มั่นใจ ส่วนคนที่ปิดกั้นส่งสัญญาณว่าอย่าเข้ามา ภาษากายคือประตูบานแรกของเสน่ห์ เพราะมันบอกได้ว่าคุณมั่นใจในตัวเองแค่ไหน โดยที่คุณยังไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ลองฝึกง่ายๆ เวลาคุยกับใคร ให้หันตัวเข้าหาเขาเล็กน้อย สบตาในจังหวะที่พอดี ไม่ต้องจ้อง แต่ไม่หลบ ยิ้มเบาๆจากใจ ท่านี้ไม่ใช่การแสดง แต่มันคือการเปิดใจ และเมื่อคุณเปิดใจ โลกก็จะเปิดกลับมาให้เหมือนกัน นิสัยที่ 4 ยิ้มจากใจ เพราะรอยยิ้มที่แท้จริงไม่ต้องฝืน มีรอยยิ้มสองแบบบนโลกนี้ แบบแรกคือรอยยิ้มที่ทำเพื่อให้คนอื่นรู้สึกดี แบบที่สองคือรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจที่รู้สึกดีอยู่แล้ว รอยยิ้มแรกมักจะหมดพลังเร็ว แต่รอยยิ้มที่สองเปลี่ยนบรรยากาศของทั้งห้องได้ ผู้ชายที่ยิ้มจากใจคือผู้ชายที่ไม่ต้องพยายาม เพราะเขามีความสุขจากข้างใน และความสุขแบบนั้นมันส่งต่อได้ เวลาคุณยิ้มจากใจ คุณไม่ได้แค่ทำให้ใครตกหลุมรัก แต่คุณกำลังบอกโลกว่า ผมไม่ต้องการอะไรเพื่อจะมีความสุขในตอนนี้ รอยยิ้มของคุณคือของขวัญชิ้นเล็กที่ให้คนอื่นได้ทุกวัน และมันคือของขวัญที่ไม่ต้องเสียเงิน แต่มีค่ามากที่สุด นิสัยที่ 4 มีสไตล์ของตัวเอง แต่งตัวให้สะท้อนความรู้จักตัวเอง ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวหรู แต่ต้องแต่งตัวให้เข้ากับตัวเอง เสื้อผ้าของคุณคือภาษาที่บอกคนอื่นว่า ผมรู้จักตัวเองดีแค่ไหน และผมแคร์ตัวเองมากพอจะดูแลตัวเองหรือเปล่า คุณไม่ต้องมีของแบรนด์ แต่คุณต้องสะอาด เรียบ และมีเจตนา เพราะสิ่งที่ทำให้ดูดีไม่ใช่ราคาเสื้อ แต่มันคือท่าทีตอนคุณใส่มัน คนที่แต่งตัวดีไม่ใช่คนที่อยากโชว์ แต่คือคนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ของตัวเอง เพราะเขารู้ว่าความมั่นใจเริ่มจากการเคารพภาพลักษณ์ของตัวเอง ลองคิดดู ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง แล้วใครจะอยากเชื่อว่าคุณจะดูแลเขาได้ เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าแพง แต่อยู่ที่พลังของความตั้งใจที่สวมอยู่ในทุกชิ้นที่คุณเลือก เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนคุณเดินเข้ามาในห้อง แต่มันเริ่มขึ้นตั้งแต่คุณฟังคนอื่นด้วยใจ เปิดภาษากายด้วยความจริงใจ ยิ้มด้วยพลังที่อบอุ่น และแต่งตัวด้วยความเคารพตัวเอง เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณใส่เข้าไปในตัว แต่มันคือสิ่งที่คุณปล่อยออกมาจากข้างใน ถ้าคุณอยากให้ใครตกหลุมรักคุณ อย่าเริ่มจากการพยายามทำให้เขาชอบ แต่เริ่มจากการเป็นคนที่คุณเองก็รู้สึกหลงรักในตัวเองก่อน เคยสังเกตไหม บางคนไม่หล่อเลย แต่กลับมีเสน่ห์เหลือเกิน เขาไม่ใช่คนที่พูดเยอะ ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างพร้อม แต่เวลาเขาเดินเข้ามา เรากลับรู้สึกอยากอยู่ใกล้โดยไม่รู้ตัว เพราะเสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่มันอยู่ที่พลังบางอย่างที่เขาปล่อยออกมา พลังนั้นมาจากนิสัย จากท่าที จากความจริงใจในทุกการกระทำ เราจะมาพูดถึงอีก 4 นิสัย ที่ไม่ได้ทำให้คุณดูดีแค่ภายนอก แต่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเวลามีคุณอยู่ด้วย นิสัยที่ 5 ใช้ชื่อคนพูด เพราะทุกคนอยากถูกรู้จักในแบบตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหม เวลามีใครเรียกชื่อเรา มันให้ความรู้สึกอบอุ่นแบบแปลกๆ เหมือนเขาเห็นตัวตนเราในกลุ่มคนมากมาย มนุษย์ทุกคนอยากรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ และการเรียกชื่อคือวิธีง่ายที่สุดในการทำให้เขารู้สึกแบบนั้น เวลาคุณพูดกับเพื่อนร่วมงาน แล้วเอ่ยชื่อเขา เวลาคุณอยู่ในวงสนทนา แล้วพูดว่า ใช่เลยครับ แนนพูดถูกมาก มันเป็นเพียงคำสั้นๆ แต่ทำให้เขารู้ว่าคุณใส่ใจเขาจริงๆ ชื่อคือเสียงที่หวานที่สุดสำหรับคนที่ได้ยินมัน เพราะมันคือการยืนยันว่าเขามีตัวตนในสายตาคุณ คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่พูดกับใจของอีกฝ่ายได้ และบางครั้งคำว่าชื่อเพียงคำเดียวก็ทำหน้าที่นั้นได้แล้ว นิสัยที่ 7 กล้าถามคำถาม เพราะคนที่อยากรู้จักคือคนที่น่ารักเสมอ ในบทสนทนาทั่วไป คนส่วนใหญ่จะชอบพูดเรื่องตัวเอง แต่ผู้ชายที่มีเสน่ห์กลับเลือกจะถามมากกว่าพูด เพราะคำถามคือสะพานที่เชื่อมใจคนสองคนเข้าด้วยกัน เวลาเราถามใครบางคน มันแปลว่าเราสนใจโลกของเขา และอยากเข้าใจเขามากขึ้นจริงๆ คุณอย่ากลัวที่จะถาม เพราะคำถามที่จริงใจหนึ่งคำอาจสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกว่าการพูดร้อยคำ เช่น แทนที่จะถามว่าไปเที่ยวไหนมา ลองถามว่าที่ไปมาเป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีไหม ความแตกต่างเล็กๆ แบบนี้ เปลี่ยนพลังของบทสนทนาได้มหาศาล ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดจนทุกคนเงียบ แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นอยากพูดต่อ เพราะเขาใส่ใจฟัง นิสัยที่ 8 แสดงความรู้สึกอย่างจริงใจ ไม่ต้อง perfect แค่จริงก็พอ ผู้ชายบางคนกลัวการแสดงออก กลัวจะดูอ่อนแอ กลัวจะดูไม่เท่ แต่ความจริงคือ ความกล้าในการรู้สึกนั่นแหละ คือความแข็งแกร่งที่สุด เวลาคุณหัวเราะในสิ่งที่คุณชอบ เวลาคุณพูดว่า ผมดีใจนะที่ได้คุยวันนี้ หรือแม้แต่เวลาคุณบอกว่า ผมขอโทษด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้คุณดูอ่อนแอเลย แต่มันทำให้คุณดูเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ เสน่ห์ไม่ได้เกิดจากการทำตัวให้ดูสมบูรณ์แบบ แต่มันเกิดจากความซื่อสัตย์ทางอารมณ์ เพราะคนที่จริงใจไม่ต้องพูดเยอะ คนก็รู้สึกได้ ลองสังเกตดู คนที่กล้ารู้สึก มักจะเป็นคนที่น่ารักโดยธรรมชาติ เพราะเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเองเช่นกัน นิสัยที่ 8 มีเป้าหมายในชีวิต เพราะชีวิตที่มีทิศทางมันดึงดูดโดยไม่ต้องพูดเยอะ คุณเคยเจอไหม ผู้ชายบางคนไม่ต้องพูดเลย แต่พลังของเขามันชัด เหมือนเขารู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปไหน ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขามีเป้าหมาย มีไฟ มี passion บางอย่างในชีวิต มันอาจจะเป็นงานที่เขารัก สิ่งที่เขาทำด้วยความมุ่งมั่น หรือแค่การตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีขึ้นในแต่ละวัน ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ได้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าเขากำลังสร้างอะไรบางอย่าง เพราะเมื่อคุณมีเป้าหมาย คุณจะมีแววตาแบบหนึ่งที่คนอื่นจำได้ แววตาที่มั่นใจแต่ไม่แข็งกร้าว อ่อนโยนแต่เปี่ยมพลัง และสิ่งนั้นคือเสน่ห์ของผู้นำชีวิตตัวเอง ที่ไม่มีใครสอนแต่ทุกคนสัมผัสได้ ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ต้องมีทุกอย่าง แค่เป็นคนที่ใส่ใจ ฟังจริง ถามจริง และรู้ว่ากำลังเดินไปไหน เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือศิลปะแห่งการมีสติในทุกการกระทำ เพราะสุดท้ายผู้ชายที่คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในห้อง แต่คือคนที่ทำให้เรารู้สึกดีที่สุดเวลาอยู่ใกล้เขา ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุดในห้อง ไม่ใช่คนที่มีรถหรูที่สุด หรือมีกล้ามใหญ่ที่สุด แต่คือคนที่อยู่แล้วใจเราสงบ ใช่ เสน่ห์ของผู้ชายจริง ๆ มันคือความมั่นคง ไม่ใช่แค่มั่นคงทางการเงิน แต่คือความมั่นคงในจิตใจ ที่คนข้างๆรู้สึกได้ เพราะผู้หญิงได้ไม่มองหาความสมบูรณ์แบบ แต่เขามองหาคนที่นิ่งพอจะเข้าใจ และอ่อนโยนพอจะอยู่ด้วยอย่างสบายใจ เราจะพูดถึงนิสัยอีก 4 ข้อสุดท้าย ที่ทำให้ผู้ชายธรรมดา กลายเป็นคนที่น่าดึงดูดในระยะยาว ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เพราะความลึกซึ้งที่มองเห็นจากข้างใน นิสัยที่ 9 ซื่อสัตย์และยอมรับเมื่อทำผิด ไม่มีอะไรดูมีเสน่ห์ไปกว่าผู้ชายที่จริงใจ และไม่มีอะไรทำลายเสน่ห์ได้เร็วไปกว่าความโกหก ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่มันคือสิ่งเล็กๆ ที่คุณเลือกทำแม้ไม่มีใครเห็น มันคือการกล้ายอมรับผิด กล้าบอกความจริง แม้มันอาจทำให้ดูไม่ดีในตอนนั้น ผู้ชายที่กล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำคือผู้ชายที่ผู้หญิงรู้สึกว่าไว้ใจได้ ตัวอย่างง่ายๆ คุณมาสาย คุณไม่โทษรถติด แต่คุณพูดว่า ผมจัดการเวลาไม่ดีเองครับ คุณลืมวันสำคัญของคนรัก คุณไม่พูดว่างานยุ่ง แต่บอกว่า ผมขอโทษจริงๆ ผมเผลอให้สิ่งอื่นมากก่อนคุณ นั่นคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องอธิบาย เพราะคนจริงใจไม่ต้องพูดให้เชื่อ คนก็รู้สึกได้ นิสัยที่ 10 ดูแลกายและใจให้แข็งแรง ร่างกายของคุณคือเครื่องมือแห่งพลัง และจิตใจของคุณคือต้นกำลังของชีวิต คนที่ดูแลตัวเองไม่ได้แปลว่าหลงตัวเอง แต่คือคนที่เคารพตัวเอง การนอนให้พอ ออกกำลังกายบ้าง การกินดี มีสติ ดูแลสุขภาพจิต มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เพราะสุขภาพที่ดีทำให้คุณดูมั่นใจโดยไม่ต้องแสดง ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ดูแข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่รู้จักพักและรู้จักฟังร่างกายตัวเอง เมื่อคุณดูแลกาย คุณจะมีกำลังดูแลคนอื่น เมื่อคุณดูแลใจ คุณจะไม่เอาความเหนื่อยไปทำร้ายใคร เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้มาจากกล้ามหรือหุ่น แต่มาจากพลังสงบที่แผ่ออกมาจากใจที่สมดุล นิสัยที่ 12 อยู่กับปัจจุบัน ให้ใจอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ในจอ เราทุกคนอยู่ในยุคที่สมองอยู่ในโทรศัพท์มากกว่าร่างกายตัวเอง แต่คนที่มีเสน่ห์คือคนที่อยู่จริง อยู่ในบทสนทนา อยู่ในสายตา อยู่ในโมเมนต์นั้นอย่างเต็มที่ เวลาคุณคุยกับใคร แล้วไม่หยิบมือถือขึ้นมาดูทุก2 นาที เวลาคุณฟังใครโดยไม่ขัด ไม่ตัดสิน เวลาคุณอยู่กับเขา แล้วเขารู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนี้จริง ๆ คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังพิเศษโดยไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะในโลกที่ทุกคนวิ่งหนีไปข้างหน้า คนที่อยู่กับตอนนี้คือคนที่โดดเด่นที่สุด เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่การทำให้คนตื่นเต้น แต่คือการทำให้คนรู้สึกสงบเวลาอยู่ใกล้ นิสัยที่ 12 มีความลึกลับเล็กน้อย ไม่ต้องบอกทุกอย่างก็มีอะไรให้ค้นหา เสน่ห์ที่แท้จริง คือความพอดีระหว่างความเปิดเผยกับความลึกลับ ผู้ชายบางคนบอกทุกอย่าง แต่บางคนเลือกจะเก็บไว้บ้าง ไม่ใช่เพราะปิดบัง แต่เพราะเขารู้ว่าบางสิ่งสวยงามกว่าเมื่อไม่ต้องรีบบอก คุณไม่ต้องรีบแชร์ทุกเรื่องในชีวิต บางครั้งความน่าสนใจอยู่ตรงที่อีกฝ่ายอยากรู้มากขึ้นทุกครั้งที่ได้ฟัง เสน่ห์ไม่ใช่การเปิดเผยทั้งหมด แต่มันคือการเปิดเท่าที่จำเป็น และเก็บเท่าที่งาม มีความลึกลับนิดหน่อย ไม่ต้องบอกทุกอย่างทันที ให้เขาได้ค่อยๆค้นพบคุณ เหมือนหนังดีที่อยากดูต่อจนจบ เพราะผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่เปิดทุกฉากตั้งแต่ต้น แต่คือคนที่มีชั้นของความลึกให้คนอยากรู้จักเรื่อยๆ สุดท้าย เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่การทำให้ใครประทับใจ แต่มันอยู่ที่คุณเป็นใคร เวลาที่ไม่มีใครมอง คุณฟังคนอื่นได้ไหม คุณซื่อสัตย์กับตัวเองแค่ไหน คุณดูแลหัวใจคุณได้ดีหรือยัง เพราะเสน่ห์ของผู้ชายได้ไม่เกิดจากสิ่งที่คุณมี แต่มันเกิดจากพลังที่คุณเป็น ไม่ต้องรีบเปลี่ยนเพื่อให้ใครชอบ แค่กลับมาเข้าใจตัวเอง รักตัวเอง และค่อยๆ ปรับนิสัย 12 ข้อนี้ คุณจะรู้เลยว่า เสน่ห์ที่แท้จริง มันไม่ต้องสร้าง แต่มันแผ่ออกมาเอง เสน่ห์ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือกล้ามเนื้อที่ฝึกได้ คุณไม่ต้องเกิดมาหล่อ ไม่ต้องรวย ไม่ต้องพูดเก่ง แต่คุณต้องใส่ใจ เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหน้าตา แต่อยู่ในพลังที่คุณส่งออกไปในทุกวัน ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่เขาทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ จนกลายเป็นธรรมชาติ เหมือนหินกลมที่ผ่านการขัดจนเงาโดยเวลา ผมอยากพาคุณมาฝึกเสน่ห์ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอวันพิเศษ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองในชั่วข้ามคืน แค่ทำให้ดีขึ้นวันละนิด โลกจะเริ่มเปลี่ยนรอบตัวคุณ ขั้นที่ 1 เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความมั่นใจที่ไม่ต้องพูด เช้าแต่ละวันคือเวทีแรกที่คุณใช้สร้างเสน่ห์ ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นแต่งตัว แต่คือช่วงเวลาที่คุณตั้งพลังของวันนั้น ก่อนออกจากบ้านลองมองกระจกสัก 10 วินาที สบตาตัวเองแล้วพูดเบาๆ วันนี้ฉันจะเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด และจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีขึ้น แค่เพราะฉันอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องพูดดัง ไม่ต้องให้ใครรู้ แต่การตั้งเจตนาแบบนี้ มันจะเปลี่ยนทั้งท่าทีและพลังของคุณโดยไม่รู้ตัว ลองยิ้มให้ตัวเองก่อนจะยิ้มให้โลก และคุณจะพบว่าคนที่เริ่มวันด้วยพลังสงบ จะมีเสน่ห์มากกว่าคนที่เริ่มวันด้วยความเร่งรีบเสมอ ขั้นที่ 2 ฝึกฟังอย่างตั้งใจในทุกบทสนทนา ทุกวันที่คุณพูดกับใคร ลองตั้งใจฟังจริง ๆ สักหนึ่งครั้ง ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องคิดคำพูดเท่ๆ แค่ฟังให้หมดก่อน แล้วค่อยพูด ตอนแรกคุณอาจรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ แต่เชื่อไหม เสียงของคนที่ฟังเป็น มันดังกว่าคนที่พูดเก่ง เพราะคนฟังด้วยใจ คือคนที่คนอยากอยู่ด้วย ลองสังเกตง่ายๆ เวลาเพื่อนพูดเรื่องที่เครียด ให้คุณนิ่ง ฟัง และพยักหน้า ไม่ต้องรีบให้คำแนะนำ แค่พูดว่า เข้าใจนะ มันคงหนักมากเลยตอนนั้น คำสั้นๆ แบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่บทสนทนา แต่มันเปลี่ยนพลังของความสัมพันธ์ทั้งหมด ขั้นที่ 3 ใช้คำพูดเชิงบวกเป็นนิสัย คุณไม่รู้หรอกว่าคำพูดของคุณมีพลังแค่ไหน บางครั้งคำว่าวันนี้คุณดูสดใสดีนะ อาจทำให้ใครบางคนมีกำลังใจทั้งวัน เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่คำพูดหวาน แต่มันอยู่ที่น้ำเสียงจริงใจที่ออกจากใจโดยไม่มีวาระซ่อนเร้น พูดให้โลกดีขึ้น แล้วโลกจะจำเสียงคุณได้ ลองฝึกให้คำชมเล็กๆ วันละหนึ่งครั้ง ไม่ต้องมาก แค่จริงใจ คุณจะเริ่มสังเกตเห็น เวลาคุณพูดดี โลกจะตอบกลับมาดีขึ้นด้วยเสมอ ขั้นที่ 5 ฝึกสายตาแห่งการยอมรับ สายตาของคุณมีพลังมากกว่าที่คิด มันสามารถทำให้คนรู้สึกว่าถูกตัดสิน หรือรู้สึกว่าปลอดภัยได้ในวินาทีเดียว เวลาคุณมองใคร อย่ามองเพื่อประเมิน แต่มองเพื่อเข้าใจ เช่น ถ้าเห็นเพื่อนดูเหนื่อย อย่าถามว่าเป็นไรทำไมดูโทรม แต่พูดว่าพักบ้างก็ได้นะ ดูเหมือนจะเหนื่อยเลยช่วงนี้ สายตาที่อ่อนโยนและใส่ใจ คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันตกยุค เพราะโลกที่เต็มไปด้วยการตัดสิน คนที่มองด้วยความเข้าใจจะโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายาม ขั้นที่ 5 รู้จักหยุดพูดเพื่อให้คำพูดมีน้ำหนัก เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่พูดเยอะ แต่มันอยู่ที่จังหวะของความเงียบที่เขาเลือกใช้ เวลาอยู่ในวงสนทนา ลองหยุดก่อนพูดสักวินาที หายใจเข้าเบาๆ แล้วค่อยพูด คุณจะสังเกตได้ว่าคำพูดของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น คนฟังจะตั้งใจมากขึ้น เพราะคุณไม่พูดพร่ำแต่พูดเมื่อจำเป็น เสน่ห์ของผู้ชายคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ เพราะบางครั้งความนิ่งก็ดังยิ่งกว่าคำพูด ขั้นที่ 6 เปลี่ยนการแต่งตัวให้เป็นการเคารพตัวเอง ทุกครั้งที่คุณเลือกเสื้อผ้า อย่าคิดว่าใส่อะไรก็ได้ ให้คิดว่าวันนี้ฉันให้เกียรติตัวเองมากแค่ไหน แต่งตัวให้สะอาด ดูดีและเหมาะกับบุคลิกของคุณ ไม่ต้องแพง แต่ให้มันบอกว่าฉันตั้งใจ เพราะคนที่ดูแลตัวเองดี คือคนที่ส่งสัญญาณว่าฉันดูแลชีวิตตัวเองได้ เสน่ห์ที่แท้จริงเริ่มจากความใส่ใจเล็กๆ และความใส่ใจนี่แหละที่โลกจำได้ชัดกว่าหน้าตา คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองในชั่วคืน แต่คุณสามารถฝึกเสน่ห์ได้ทุกวัน ในวิธีที่คุณฟัง ในคำที่คุณพูด ในสายตาที่คุณมอบให้โลก และในท่าทีที่คุณเลือกจะเป็น เพราะเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องสร้างขึ้นเพื่อให้ใครชอบ แต่มันคือสิ่งที่เติบโตจากความตั้งใจดีที่คุณให้กับคนรอบข้างทุกวัน และสุดท้าย เมื่อคุณเริ่มเห็นตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่น่าอยู่ด้วย เชื่อเถอะ โลกจะเริ่มรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณด้วย เคยไหม ที่บางคนเดินเข้ามาในห้อง แล้วทุกคนหันไปมอง ทั้งๆที่เขาไม่ได้แต่งตัวโดดเด่น ไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เรากลับรู้สึกว่าเขามีพลังบางอย่างที่ต่างออกไป นั่นแหละ คือเสน่ห์ที่แท้จริง มันไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์หรือสิ่งที่คุณมี แต่มันคือพลังภายในที่คุณส่งออกมาผ่านทุกการกระทำผ่านสายตา น้ำเสียง และท่าที เพราะเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา เพื่อให้คนอื่นชอบ แต่มันคือพลังแห่งความจริงใจที่แผ่ออกไปโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์คือผลลัพธ์ของความมั่นคงภายใน ผู้ชายที่มีเสน่ห์คือคนที่ไม่ต้องพยายามให้ใครเห็นว่าผมเจ๋ง แต่คนจะรู้เองว่าเขาเจ๋ง เขาไม่ต้องพูดให้คนเชื่อว่าผมมีค่า แต่ทุกการกระทำของเขาทำให้คนรู้ว่าเขามีคุณค่า เพราะเขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาใคร เขาไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งของใคร เพราะเขาพอใจที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เสน่ห์ของผู้ชายไม่ได้เกิดจากอยากเป็นคนที่น่ารัก แต่มันเกิดจากเป็นคนที่รักตัวเองได้อย่างสงบ เมื่อคุณรู้จักตัวเอง คุณจะไม่ต้องแข่งขันกับใคร และนั่นแหละคือจุดที่เสน่ห์เริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ เสน่ห์ของผู้ชายอยู่ที่พลังแห่งความจริงใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา ผู้ชายที่จริงใจคือของหายาก และของหายากนี่แหละที่โลกทั้งใบตามหา ความจริงใจไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปิดเผยทุกอย่าง แต่หมายถึง คุณไม่แกล้งเป็น คุณยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง คุณกล้าพูดคำว่า ขอโทษเมื่อผิด และคุณกล้ายิ้มให้ตัวเองในวันที่ยังไม่สำเร็จ เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่คนที่ไม่มีบาดแผล แต่คือคนที่ยอมรับแผลแล้วใช้มันเติบโต เพราะคนที่กล้าจริงใจคือคนที่ปลอดภัย และความปลอดภัยทางใจนั่นแหละ คือสิ่งที่ทุกคนอยากอยู่ใกล้มากที่สุด เสน่ห์ที่ไม่ต้องสร้างคือเสน่ห์ของคนที่อยู่แล้วรู้สึกดี ถ้าคุณสังเกตดู คนที่เราชอบที่สุดในชีวิต ไม่จำเป็นต้องหล่อหรือรวย แต่เขามีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีเวลาอยู่ใกล้ เขาฟังเราจริงๆ เขาไม่รีบตัดสิน เขายิ้มด้วยความอบอุ่น และเขาทำให้เรารู้ว่า เราเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอ นั่นคือเสน่ห์ขั้นสูงสุด เพราะมันไม่ใช่เสน่ห์ที่อยู่บนใบหน้า แต่มันคือพลังของการอยู่กับคนอื่นอย่างมีเมตตา คนที่เข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจมากเท่านั้น วิธีรักษาเสน่ห์ไว้ตลอดชีวิต เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาแล้วจะอยู่ตลอดไป มันต้องดูแลเหมือนต้นไม้ในใจ อย่าหยุดฟัง อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดพัฒนา และอย่าหยุดเป็นคนที่อ่อนโยนกับตัวเอง เพราะเสน่ห์ที่แท้จริง มันเริ่มจากภายในที่ไม่แข็งกร้าว จากใจที่รู้ว่า ฉันอาจไม่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ฉันพร้อมจะโตขึ้นทุกวัน เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่เรื่องของภาพลักษณ์ แต่มันคือจิตสำนึกแห่งความเป็นผู้ใหญ่ที่ทำให้โลกอยากอยู่ใกล้ สรุปใจกลางของตอนนี้ 12 นิสัยของผู้ชายที่มีเสน่ห์ในชีวิตจริง 1. ฟังอย่างตั้งใจ 2. ภาษากายเปิดกว้าง 3. ยิ้มจากใจ 4. มีสไตล์ที่เป็นตัวเอง 5. เรียกชื่อคนที่คุยด้วย 6. กล้าถามคำถาม 7. แสดงความรู้สึกอย่างจริงใจ 8. มีเป้าหมายในชีวิต 9. ซื่อสัตย์ยอมรับเมื่อผิด 10. ดูแลกายและใจให้แข็งแรง 11. อยู่กับปัจจุบัน 12. มีความลึกลับเล็กน้อย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่มันคือแนวทางของคนที่เลือกจะเติบโต เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้ชาย ไม่ได้อยู่ที่ใครหลงรักคุณ แต่มันอยู่ที่คุณรักตัวเองมากพอจะไม่ต้องปลอมเป็นใคร เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณแต่งเติม แต่มันคือสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากคุณเลิกพยายามจะ impress ใคร ขอให้คุณกลายเป็นผู้ชายที่คนอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แบบ แต่เพราะคุณเป็นที่พักใจที่จริงใจและอบอุ่น เพราะสุดท้าย คนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่คนที่คนอยากได้ แต่คือคนที่โลกทั้งใบอยากอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องอธิบายเหตุผลเลย